What the What the fuck เอ้าไอ้หมวกนี่มันมาได้ไงวะ เอ้าอ๋อที่ฟิลลี่ใส่ เราที่เรามาอย่างนี้วะ
Qué vuelta, Philly.
<laughs> หัวหมวกหมวกแม่งแบบจี้มากเอาละครับสวัสดีทุกท่านด้วยครับวันนี้เราอยู่ใน Far Cry หก part ที่สิบห้านะผมก็ ก็ผมไม่ถ่ายหายไปอาทิตย์เลยเนาะผมสำหรับ Far Cry หกนะครับผมไม่ได้เล่นเพราะว่าผมขอตัว ขอหนึ่งอาทิตย์ไปทำ Data File ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะ แต่ว่าใกล้แล้วอีกนิดนึงก็เสร็จแล้วแป๊บนึงเหลือแค่ตัดต่อช่วงสุดท้ายแล้วก็ลงพวก อักษรอักษรแค่นั้นเองครับผมก็เลยขอเวลาอาทิตย์นึงแต่ว่าพอดีว่ามันจะหมดอาทิตย์แล้ว <laughs> ก็เลยต้องมา Far Cry สักไว้สัก part ก่อนแล้วกันไอ้หมวกนี้เราได้มาจาก part ที่แล้วนะพอดีว่าฟิลลี่ให้มา <laughs> ซึ่งเป็นหมวกจระเข้เดี๋ยวกูไปเปลี่ยนก่อน มันเอาฮาได้นะแต่แบบแป๊บนึงพอดีว่ามันมันไม่ได้เลือกเอฟเฟกต์ดังนั้นผมขอเปลี่ยนก่อน เป็นอันเดิมแล้วไหม take ศัตรูใกล้ๆหลังคา take หลังคาด้วย take cooldown อันนี้เพิ่มการป้องกันให้เป้า ป้องกันเบาแรงระเบิดและการเจาะเกราะนี่อะไรนะการแก๊สอ่ะ การเจาะเกราะอ่าเอาไว้ก่อนแล้วกันเอาไว้ก็ได้อย่างเงี้ย อันนี้เป็นชุดอะไรมันมีเอฟเฟกต์ของแต่ละตัวซึ่งผมก็ยังไม่ได้ดูเท่าไหร่นะ อ่า อ่าก็ชุดนี้ก็น่าจะดีนะที่จริงมันมีชุดให้ซื้อเยอะเลยนะแต่ผมช่วงนี้ไม่ค่อยมีตังค์นะยังไม่ยังไม่อยากเติมเท่าไหร่ ปืนเดี๋ยวว่าจะไปดูใหม่อีกทีหนึ่งเอาไว้ว่าเดี๋ยวไปทำ part นี้อาจจะสั้นนิดนึงนะผมว่าผมรีบอัดรีบไปทำไม่นี่ แต่ผมเอ่อคือตอนนี้ล่าสุดมันมีภารกิจของฟิลลี่นะตอนผมอัดเมื่อกี้นี้นะฮะตอนผมเข้าเกมเมื่อกี้นี้ผม ฟิลลี่โทรมาแต่ว่าผมไม่ได้อัดไว้นะฮะก็ มันบอกว่าให้ไปให้ไปขโมยเรือรบจากไหนไม่รู้อยู่ไหนไม่รู้ ตรงไหนวะ ตรงนี้ขุดเจาะน้ำมันผมยังไม่บุกแล้วกันนะผมรู้สึก <laughs> ต้องเดี๋ยวต้องอาจจะต้องเอาฮอไปบุกแทนนะครับเพราะว่ามันผมไม่รู้ต้องทำไงเข้าเข้ายึดยังไงนะนี่ตอนนั้นมียูเรเนียมใช่ไหมห้าสิบอัน แต่ไว้ว่ากันอีกทีไหนว่าที่มันบอกให้ไปทำนะ จริงๆเราเข้าไปตัวของคาสเตโยได้แล้วนะครับเพราะว่ามันเราทำไปภารกิจไปส่วนหนึ่งแล้วแต่ว่าผมอยากเก็บผมอยากได้ผมจะเรียกว่าอะไรผมอยากได้พันธมิตรของเรา มาเพิ่มก่อน อะไรประมาณนั้น นะครับสัมภาระมีค่าแล้วฟิลลี่นี่คือมึงให้กูมาทำอะไรเนี่ยพื้นที่ใน Far Cry มันเยอะแยะหมดเลยแต่ว่าผมจะทำ part นี้ผมจะทำหนึ่งภารกิจแล้วไปเจอกัน part หน้าเลยแล้วกัน อันนี้เป็นอะไรย้ายที่ของจังหวัดลงตรงนี้ภัยพวกเขายังทำ อ่าอ่ามี quest ของเบมเบ้อันหนึ่งแล้วก็มี quest ของ บิโซงั้นผมทำของบิโซแล้วกันมันใกล้ๆดิ สาวน้อยกับหมกอะไร ไปครับ
Oh shit, look who it is!
ไอ้ ยาดูใครวะในที่สุด
Finally!
อ่ะคุยกับมึงก็ได้
So you know,
ได้รู้ใช่ไหมว่ามี
I'm a badass radio D J.
ดีเจชื่อกล้องโลก เออนั่นไม่จริงอ่ะแต่ว่าแกเป็นแรงบันดาลใจให้ฉันนั่นเลยนี่
Okay, that's a lie. But you inspired me, Danny, with your
ด้วยความที่เป็นเกอริยานี่แหละ
guerrilla-ness. I dream of my sexy voice,
ถึงฝันถึงน้ำเสียงอันเซ็กซี่และเพลงมักซิมัสมาทาซัส
Maximus Matanza's music,
และข้อความของลิปตา
and Libertad's message all over the airwaves.
แพร่ไปทั่ว คลื่นวิทยุ ที่เรียกมันว่าเรดิโอ
I call it Radio Libertad.
เรลิปตา
I dream of you spraying a logo all over Maria Marquesa's shitty propaganda.
ฉันที่ฝันเห็นแกพ่นโลโก้ ไปทั่วโฆษณาชวนเชื่อ ของยายมาเรียม มาคัส ซ่า
Here's spray paint and some bombs I made to make handing out flyers go way faster, okay?
ที่สเปร ย์และ ระเบิดมันเพื่อ ให้แจกใบปลิวได้เร็วขึ้นโอเคไหม
Counter propaganda right into the machine.
ใช้วิธีปลุกระดมย้อน กระแสมันไปเลย
<laughs>
โอ้โห
I got chills.
ขนลุกเลยเลยสิ
You feel it down there?
รู้สึกไหมตรงนั้นอ่ะ
No, it's just me.
ถ้ารู้สึกไปเอง เหรอ
Okay, cool.
ก็ได้ แค่นี้ใช่ไหมเนี่ยบุ้งบ่นแค่นี้ใช่ไหมอ่าโอเคมา
Yes!
มาครับผม เอา
Oh, I can't wait to tell and Paulo see this shit.
สั้นๆ แต่ได้ใจความ ผมสลับพันนี้หวังว่าเป็นหาหวังว่าจะเป็นแบบนั้นโอ้พันหกร้อยเมตรมันไกลไปวะเนี่ย <laughs> นู้นเหรอมี warp ไหม warp ได้ไกลสุดเอานี่มา warp นี้แล้วกัน
A few moments later.
ใจเอา เข้ามาในเมืองเหรอวิโช
Hey, Bicho.
ฉันอยู่ที่เซกุต้า
I'm at Segunda.
ถึงนาทีนะ
About fucking time. You're
จะ ช้ากว่าที่กินกล้วยจนหย่อนหมดแล้วเนี่ยนั่งนั่งขี้แล้วเนี่ย
I swear to God, Bicho.
อย่าเยอะนะ
What you waiting for?
รออะไรเล่าฉีดจะไปให้หมดมุดได้หมดดิ
Spray the posters, plant the bombs, get the fucking word out.
ติดตั้งระเบิดตั้งกระจายข่าวไป
Radio Libertad is waiting to be born.
เรดิโอ ริบตากำลังรอแจ้งเกิดจากการ ให้ไวเลย
Correle, chop chop.
โอ้โหสั่งกูจังเลยไม่มาเองไหมเออแป๊บนึง อ่ะลืมไปไม่มีเพลงลืมปิดเพลง นี่ลิขสิทธิ์เดี๋ยวโดน อ่ะเก็บปืนก่อนเข้ามาในเมืองต้องเก็บปืนก่อนนะนี่ด้วยป่ะเนี่ย พ่นทับเลยอ๋อถึงก็เจอเลย
Ooh, looks good.
อู้ได้ดีนะอะไรวะเนี่ย เออ ต่อไปครับ ที่ตรงนั้นมีเหมือนของก็เปล่าแต่ข้างในไม่มีธงไม่ไปเลย เหมือนข้างในจะมีธงนะครับ อ๋อนึกว่าไอ้นี่คนใช่ไหม แล้วเห่าได้ไหมลูกพ่อกลัวเหมือนกันนะ มีคนไหมฮะ
Good spot for Bicho's flyer bombs.
เป็นจุดที่เราไปไปสู้แล้วเนี่ย
Planting explosives in a public area.
เฮ้ยนั่น คน นั่นป่ะ
What could go wrong?
โอ้โหเต็มเลย ดูก็เต็มเลยเอาไงดีวะ อ๋ออยู่นู่นอ๋อไม่ใช่จุดหมายอยู่ตรงนี้นี่หว่า เอาไงดีวะ เอาเป็นว่าเดี๋ยว นะ
Go get them, boy!
ส่งเลยครับลองดูดิได้ไหมสามสองหนึ่ง งับ มาแล้วหนึ่งเฮ้ยชิบหายแล้ว เอาไม่ใช่โอ้นึกว่านึกว่าทหารชิบหาย คุณว่ามันจะได้ไหมครับตรงนั้น
Kill them, boy!
น่าจะได้นะ หวังว่าจะได้ อ้าวลงไม่ได้อีก
I better get back to my graffiti.
ได้ไหม ได้ไหมได้ไหม ได้ไหมเนี่ยเอายังไงเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรหมากู เอาได้เว้ย เสือกได้เฉยวันนี้ก่อน
Go, over there.
เออ ไงเนี่ยให้ติดตั้งระเบิดไหนนี่เหรอ ไม่ใช่ชมรมประวัติศาสตร์ยารันรูปปั้นที่ถูกมอบให้แก่ขวัญเมืองแก่เมืองเซนกุนดาโดยพระเจ้าฟิลิปเป้ที่สามในสเปนในปีหนึ่งพันหกร้อย เก้า โอ้ยหายใจไม่ทัน เพื่อแสดงกำลังใจให้แก่ชาวเมืองนะครับผมที่ต้องทุกข์ทรมานจากการเสียชีวิตเนื่องจากไข้หวัดใหญ่ และเป็นสิ่งให้ความหวังช่วงเวลาที่หดหู่ ยังไงเนี่ยกูต้องทำอะไรต่อ อ่ะยังไงเนี่ย ก็เก็บหมดแล้วนี่เอ้ยมีตัวหนึ่งว่ะ นอกแบบมีตัวหนึ่งอะ แดงๆในแบบ เอานะ search ก่อนเลย อ่ะแล้วกูต้องวางอะไรตรงไหนเนี่ย จานระเบิดใบปลิวฉันจะเอาพวกมันใส่ถังเนี่ยนะอ๋อตรงนี้มี อันหนึ่งหรือเปล่า อ๋อนี่นี่มีถังขยะตรงนี้ อ๋อไม่ใช่เหรอนี่นี่ถังขยะ interact แค่ทิ้งขยะอย่าไม่มีอะไรให้ดูหรอก
Just throwing out some trash. Nothing to see here.
อ่า ทิ้งขยะ ครับโอ้ย
Bombs away.
โอ้ยขยะเยอะโอ้ยแถวนี้อ๋อไม่น่าละมันมี
Oh, shit!
อุ้ยเวรแล้ว อย่างหนึ่งที่ไหนวะเมื่อกี้ผมเห็นแบบๆอ่านี่ไป โอ้ยแถวนี้ไม่มีอะไรเลยโอ้โหขยะเยอะแยะหมดต้องทำความดีแล้วแหละ
Mm-hmm. Mm-hmm.
นะขอดูแมปดูดิมันได้ตรงไหนบ้างวะเนี่ย
Mm-hmm.
นั่นโปสเตอร์หรือเปล่านะ มันคือโปสเตอร์หรือเปล่านะมัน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 คือโปสเตอร์หรือเปล่านะเฮ้ยอยากเป็นอยากละเลงอยาก เป็น
Think I might have a career here.
อยากเป็นค่าอยากเป็นกราฟฟิตี้ ฝันอยากเป็นกราฟฟิตี้อ่าไปต่อไปกันนะ ฉันอยากฝันเป็นกราฟฟิตี้ยังไงล่ะ เดี๋ยวนะตรงไหนวะเนี่ย โอ้ข้างหน้ามีอะ ข้างในนี่มีแน่ๆแต่ว่า ฝันอยากจะเป็นเอ้ยอู้เชี่ยนั่นไงแม่งเจออีก ไหนวะ ไหนวะข้างบนเหรอมีข้างบนอีกด้วยเหรอ อ๋อตรงนู้น เฮ้ยเอาก็ได้ เสือกเจอกูอีก ไหน โอ้โหแม่ง เฮ้ยมึงปาอะไร เออ เดี๋ยวพึ่งดิขอไปนั่นก่อน โอ้ย อ่ะไม่ได้ กดแล้วอยากเป็นกราฟฟิตี้ไม่มีอะไรหยุดกูได้
Much better.
ไหนวะ อยากเป็นกราฟฟิตี้
Bicho,
อยากเป็นกราฟฟิตี้ไงอ้าว
going pretty good so far.
ไหนวะ
Nice logo.
Gracias.
น้องบนกู จะไปติดยังไงเนี่ย
Just keep those edges clean, okay?
I got it, Bicho.
Like,
ไงวะ
keep your wrist loose, okay?
ขึ้นยังไง เนี่ย
Smooth stroke.
ไอ้ เกี่ยวที่เอ้ย
I got it. Cojones.
Love you.
เอ้ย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  โอ้โหกระสุนแม่งใส่ใส่ปอกหมอกจอกอยนี่ อือ เดี๋ยวนะทำไมทำไม ทำไมข้อมือกูไม่ขยับเลยเนี่ย โอ้ชิต ไงอีกวะ อ้าวมึงอะไรเนี่ย เอ้ย ไปดูตามมาตาเรือเลย
Yeah.
ตรงไหนวะที่ยังไม่ยังไม่ได้เลงตรงนั้นได้เลงแล้ว น่าอยู่ในเขตเนี้ยเดี๋ยวดูก่อนเพราะว่าแมปมันบอกให้สีเหลืองตรงนี้ มันเป็นเส้นทางสีเหลือง ตรงไหนอีกวะข้างบนนั่นเอาไว้ที่หลังครับผมหาชื่อจุดขึ้นโอ้ไอ้ที่ข้างบนนั่นก็มีแสดงว่าต้องขึ้นไว้บนจริงด้วย โอเคน่าจะมีบันไดนะอ่ามีนี่มีบันไดไว้ โอเค นี่เหมือนข้างบนมีคนปะเนี่ย จุดแดงๆในแมป มีจริงนะ อ๋อที่ไปที่มาไหนวะ ไปไหนอ๋อนี่เฮ้ย อ่าทา
Keeping those wrists loose.
เดินสไหวเลย ขึ้นได้ไหมเนี่ยอ๋อมันต้องเริ่มลงได้อย่างเดียว ไหนอีกวะ เออเฮ้ยอะไรอ่ะ เอ๊ะ นู้นมีคนหนึ่งอ๋อตรงนั้นมีคนโอเคงั้น ไปนู้นก่อน ละเลงฝันอยากเป็นกราฟฟิตี้ ไปครับ นะตรงนั้นมีคนหนึ่งอ่ะมีสองด้วยมั้ง อ๋อนี่มีคนหนึ่ง เก็บข้างๆนี่ก่อนแล้วกัน น่าจะง่ายกว่า ไปดิเออ ดูซิว่ามีใครสะพายอยู่แถวนี้หรือเปล่าหน้าไงหนึ่งตัว แต่ก่อน โอ้โหสองตัวเออมันนั่นหมายเดียวไม่เกี่ยว ขึ้นไปโดยไม่มีอะไรได้ไหมเนี่ย ขึ้นมาหาคือน่าจะขึ้นข้างหลังนะผมว่าผมมีรถอยู่ด้วย ไม่ต้องเก็บหรอกเพราะมันเดินผ่านไปแล้วไม่เกี่ยวกับเราแล้ว โชคดีนะเก็บนั่นมาก่อน ผมเห็นกล่องข้างๆอ่ะโดยที่มันมี โอ้ มีม้าม้าคนขับม้าส่ง ฝนตกแล้ว มีทางเข้าไหมอ่ะอยากเข้าไปเก็บของอ่ะ
I better get back to my graffiti.
อยู่ข้างบนมั้งไม่เป็นไรช่างมัน เอาให้เร็วๆไปฝันฝันเป็นกราวิตี้ต่อ โอ้ข้างหน้ามีม้าสองคน คือ นี่เปล่าวะข้างหลังเข้าข้างหลังอ่ะ เพราะว่าผมรู้จำได้ว่ามันน่าจะมีไอ้กราฟฟิตี้ฝั่งนั้นเรากระโดดได้ปะได้เว้ย ไหนวะ ไม่อยู่ไหนอะ นู่นปะเดี๋ยว อ๋อป้าอยู่นู่น ดีว่า ป้าอยู่นู่นนะ อุ้ยมองก่อน เอ้ยขึ้นนี่ตรงนี้ อ๋อขึ้นนี้เลยดีเนี่ย ยิงอะไรกัน พ่น
Shit.
กูพ่นกันเลย
I'm good. One more.
เหลืออันเดียวอ่ะน่าจะเป็นน่าเป็นอันนั้นแล้วล่ะผมว่านะ นี่อะไรอ่ะ มันไป
Mátalos!
เดี๋ยวนะขอดูผลงานก่อนได้ไหมผมมันอยู่นู้นพอดีเลยเหรอ อ้อมได้ไหมลูก อืมเรียบร้อย ไป มีป้ายหนึ่งอยู่นู้น เฮ้ยตรงนี้มัน มึงอยู่ข้างบนอะผมยังไม่อยากไปเก็บอะไรขี้เกียจ ตรงตรง ข้างๆมีอะข้างๆเหมือนมีนะ ใช่ใช่ได้อยู่ข้างๆนี้ ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะอยู่ฝั่งนี้ปะ ไม่ใช่ฝั่งนู้นเออใช่เพราะว่าเราขับรถมาแล้ว มาจากฝั่งนู้น นี่ไงข้างบนนี่ เจอแล้วเดี๋ยวเราต้องหาวิธีขึ้นข้างบนก่อน ขึ้นไงวะ กึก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 
I better get back to my
อะไร การก่อสร้างอ๋อมีอะไร
graffiti.
ขึ้นยังไงนี้ ขึ้นแล้วลงจากนี่เหรอเออขึ้นทางนี้เปล่า แล้วลงจากนั้นเอา น่าจะใช่ ตรงนั้นผมไม่เห็นบันไดขึ้นอ๋อนี่ไงมีสลิงอยู่นู้นอ๋อขึ้นตรงนู้นนี่หว่า สลิงหย่อนลงมา สามารถใช้ zipline ได้ แบบ Pathfinder นะครับ มันเริ่มเป็นหัวเลย <laughs> เริ่มเป็นหัวแล้ว ตรงไหนวะผมจะขึ้นไปได้
Every day,
อ๋อ นี่นี่
our brave soldados work to keep fake Yarans at bay.
เจอแล้วเจอแล้วเฮ้ยอะไรอ่ะ
They put their lives at risk
ยาอย่างนั้นเหรอโอ้โอ้
for our country. Show them your appreciation.
ไอ zipline ฟุ๊บ โอเค เสร็จแล้วครับที่สุดท้าย พ่น
Check that one out.
เรียบร้อยครับ เสร็จแล้ว มีอะไรไหม
Bicho, I'm done.
พี่โจเรียบร้อยแล้ว
No, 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 man.
ไม่ไม่ไม่แกยังไม่เสร็จ
You're not done.
ไม่เสร็จเลยวะ พร้อมแล้วเหรอขั้นต่อไปยัง
I'm ready.
พร้อม
Okay, so Maria's on her way.
ต้องใช้
There's a banner she's gonna unveil on live T V,
ต้องอะไรปืนรถ เคน เพื่อแลกเปลี่ยนอะไร
and you are gonna swap it out for our banner instead.
ไม่ต้อง แลกเปลี่ยนไปเรื่อยๆ อะไร เออเออเออ
Oh, I am.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> Am I?
เชี่ยแล้วไง
It's high up, but you can get there, right?
มีเครื่องบินอีก
You, you think Clara's gonna like it?
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
Yeah, go team!
I'm into it.
What the fuck ต้องปีนรถเครนเพื่อแลกเปลี่ยนเอาออกมาจากตอนนี้
Go team.
โหนะนะ มีที่เดียวใช่ไหมโอเค มีที่เดียวก็ดี จะได้แบบทีเดียวเลย ตั้งไงเนี่ย ปีนกลับได้ไหมล่ะ โอ้ลงไปก็น่าจะน่าจะเจ็บน่าดู ไหนดีวะ เฮ้ย
Join our brave men and women in arms.
อ่ะดูดิ
Defend our paradise.
นี่ป่ะได้ป่ะ โอ้โหสูงกว่าเดิมอีกชิบหาย นะ ปีนไปไงวะ ลงนี้แล้วกันฮึบ เฮ้ยเออโอ้โชคดีจังเลย ปีนได้นะลงทางนี้ง่ายๆ easy ไป มีนั่นอยู่ไม่เป็นไรเรามี resolver อยู่อันนั้นก็เหลืออีกเหลืออีกหลายนัดอยู่พอสมควร ขึ้นไปบนเครน ไหนวะ นะเมาส์ผมเป็นทำไมเมาส์มันช้าๆ
Bicho's gonna be pissed if I don't swap out those banners soon.
ช่วงแม่ งโมโหเนี่ยแล้วฉันไม่ สลับป้ายพวกนั้นออกไว้ออกให้ไว อ่ามึงโมโหอะไรกูมึงไม่มาทำเองวะเชี่ยหงุดหงิดเลยเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ ได้เหรอวะ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เฮ็ดเค อย่างนี้เหรอ เฮ้ย เฮ้ยติดอะไรเนี่ย ยังไงติด เนี่ยนะ โอ้ยขึ้นยังไงเนี่ยเอาแล้วยังไงเนี่ย เดี๋ยวนะกูกูเอาฮอก่อนเอาฮอไปก่อน ไม่เลย โมเลกุลนักหนาเนี่ย สามนัดเหรอน่าจะได้อยู่มั้ง เข้ามาดิมึงเข้ามาใกล้ๆกู โอ้เอางี้แหละ ยังไงล่ะเนี่ย ต้องขึ้นไปชั้นป่ะอ๋อนี่ไงขึ้นมานี้ขึ้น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 
Whoa.
ไปเร็ว อ่ะไปไงวะเนี่ยชิบหายละ
That's a view.
โอ้หมากูลงมาแล้วหนึ่ง ผมแกนวะเนี่ย ตัดไปเลยเกอร์ อะไรแล้วเนี่ย จบแล้วใช่ไหม
Bicho, I can now add vandalism to my list of capital offenses.
อ่าบิว โอ้ย
<laughs> More like the list of shit I made you a fucking badass. Come meet me at the gas station outside town. Correle!
โอ้โอเคโอเคงานนี้ น่าจะลงไปได้เฮ้ย ไปเลย
There. Again.
นะวาร์ปได้ไหม ไม่ได้บอกเพราะภารกิจไม่สมัย ลงมีจากการต่อสู้สิ เฮ้ยรถ ขับรถเลย ขับรถสิ ไปพบปีโซ่ อีกร้อยเมตร อ้าวยังไงเนี่ย อะไรของมึงเนี่ย อ้าวลงรถก่อน บีโซ่มึงทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวกลับไป
Oh, I only shit a little bit that time.
สงสัยเราไปจอดรถใกล้มันมั้ง ไปเร็วทำแล้วก็ทำ โอ้ย หืมคนเสือกมาอีกรถเสือกมาอีกเอ้ย ไปยัง เออ อะไรวะ คุยดิคุยกับกู อ้าวยังไงเนี่ย อะไรของมึงเนี่ยวัก <coughs> เนี่ยตามติดชีวิตบีโซ่เนี่ยว่าเขาจะไปวัดน้ำมันสำเร็จไหม เออก็รู้ว่าหลบหนีอยู่เนี่ย เชี่ยแล้วไง อ่ารถอะไรรถอะไรเรามีรถกระบะอยู่นู้นอยู่ เร็วเพื่อนเร็ว เออ เอ้าไม่นั่นน่ะ ต้องหลบหนีก่อนวะ ลองหลบหนีก่อนเดี๋ยวว่ากันสงสัยมันต้องหลบหนีอ่ะ ต้องหลบก่อน ครูอยู่เขตไหนถึงจะหลบหนีได้วะ ลองหลบหนีก่อนแล้วกันผมว่ามันอาจจะต้องหลบหนีก่อนเพราะว่ากว่าไอ้ป้ายตรงนี้มันจะหายไป ค่อยกลับไป ดูที่วาร์ปได้ป่าว เอาลองวาร์ปไปก่อนแล้วกัน เผื่อมันจะได้หนีแล้วค่อยกลับมาใหม่นั่นเอง
A few moments later.
จอดนี้ก่อนจอดนี้ก่อนเออ เดี๋ยวแม่งมาจอดใกล้ๆแล้วแม่งวิ่งหนีอีก เอ้ยได้โอเคไหมเออ อาจจะได้แม่ง
Mira,
ดูสิมันกำลังเริ่มแล้ว
And now for a special announcement.
แล้วสำหรับประกาศพิเศษ อ้าวโอ้สวยเหมือนกัน
Hello, my beautiful foreign friend.
สวัสดี เพื่อนต่างชาติที่รักของฉัน
Any questions before we begin?
ต้อง ถามอะไรจะเริ่มก่อนไหม มาเรียมาเคซ่า
Minister Marquesa,
ท่าน รัฐมนตรี มาเคซ่า
are you concerned that...
How do you respond to rumors that Diego Castillo is your son?
น่ากังวล ไหมถ้ามีที่อย่างไรแต่ว่า เดียโก้คาสติโยคือลูกชายของ ท่าน
I don't.
ฉันไม่มีเดียโก้คือคาสติโย
Diego Castillo is the first son of Yara and an example to all true Yaran.
คือ บุตรคน โตของยารา และเป็นตัวอย่าง ให้ยา รันแท้ทั้งมวล แท้ทั้งหมด
Now,
และบัดนี้
it is my pleasure to unveil the construction of the Anton Castillo True Yaran Cultural Center.
ดิฉันมีความยินดีที่จะเปิดตัว การก่อสร้าง ศูนย์วัฒนธรรมแก่แท้ยารันอันตน คาสติโย อ้าว อ๋อที่มันไม่ติด
Bájenla inmediatamente.
เอามันลงเดี๋ยวนี้
You see?
เห็นไหม
This
นี่คือ ตัวอย่างมลพิษทางวัฒนธรรม
is the kind of cultural pollution we are fighting against.
ที่กำลัง เราต่อสู้อยู่
Ah, ah, we just need to borrow your phones and your cameras.
อ่าอ่าอ่าเราต้องยืม โทรศัพท์ของกล้องทุกทุกคนหน่อยนะ อ่ะตัดเลย
Everyone in Yara saw that shit!
ทุกคนในยา ราเห็นแล้ว โอ้ my god แดนนี่
Oh my god, Danny! We have so much to do!
เรามีงานต้องทำอีกเพียบ เลย
I'm blowing my own fucking mind!
ฉันจะเป็นบ้าตายอยู่แล้ว อืมอีก อ่ะ จบสักทีสำหรับภารกิจนี้นะฮะไฮบอมนะครับ โอเค เดี๋ยวผมวาร์ปกลับฐานก่อน โอเค part นี้ขอไว้ก่อนแค่นี้แล้วกันนะผมสั้นๆแต่ได้ใจความนะผมเพื่อว่าเอาไว้ลงอาทิตย์หน้า แล้วก็ผมจะไปตัด Data File ให้เสร็จแล้วกันนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ part หน้านะผม สวัสดีครับ